สวัสดีทุกๆคนนะผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับยีนกับช่วงของ Scooter Trick นะครับผมวันนี้อยู่ในช่องของ Go Scooter ช่วงของ Scooter Trick นะครับทุกคนวันนี้ผมก็มีท่า combo มาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับผมนะเป็นท่า bar spin front feeble นั่นเองนะไม่ไม่ใช่ฝั่ง feeble ปกตินะครับผมเป็นฝั่ง front เนาะหันหน้าเข้าอุปกรณ์ชัดเจนครับผมเป็น front feeble เป็น bar spin ขึ้น front feeble นั่นก็คืออย่างแรกคือเราต้องมีอุปกรณ์ก่อนนะก็จะเป็นจำพวกบล็อกหรือว่าเป็นเหล็กก็ได้ถ้าใครทำได้กับเหล็กเกาะแล้วก็จัดการได้เลยนะเพราะว่าเหล็กก็ค่อนข้างยากตัวผมเองยังไม่ไม่ค่อยกล้าตบบนเหล็กเลยนะครับมันจะเหวอเหวอหน่อย <laughs> นะครับผมก็เดี๋ยวไปลองดูกันครับผมกับท่า bar spin นะครับผม front feeble จะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวผมไปบอกวิธีการนะครับผม ไปดูกันทุกคนขั้นตอนที่หนึ่งเลยดีกว่านะครับกับการตบบาร์ก่อนนะครับตบบาร์แบบหลบๆก่อนตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ Pop Skate Park ด้วยในวันนี้นะครับผมกับสนามสีส้มที่เรารู้จักกันในพุทธมณฑลสายสี่นะครับผมว่างๆก็แวะเข้ามาเล่นกันได้นะตอนนี้ครับผมหน้าอุปกรณ์ของผมชิ้นนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์บล็อกปูนยาวๆเลยนะครับผมนะซึ่งผมจะ bar spin ขึ้นไปไกลก็คือเป็นท่า front feeble นะครับผมวิธีการทำยังไงคือทุกคนจะต้องมีพื้นฐานกับการ bar spin กับพื้นให้ได้ก่อน bar spin ก็คือการตบบาร์นะครับผมต้องตบกับพื้นให้ชัวร์ก่อนนะครับผมแล้วก็ฝึกตบ bar spin ให้เฉียง ให้เฉียงไงเพราะว่าเราขึ้นอุปกรณ์เราจะต้องตบแล้วไปอยู่ในพื้นที่ที่มันเฉียงนะครับเราก็ตบ bar spin ให้มันตัวเราเนี่ยบิดเฉียงเล็กน้อยให้มันไม่มีจังหวะการแบบ เฉียงอะองศาที่เฉียงมากขึ้นนะครับผมแล้วก่อนก่อนที่จะมาเล่นอุปกรณ์เนี่ยพยายามหาพวกแบบฟุตบาทก่อนนะเพราะฟุตบาทเนี่ยจะเตี้ยกว่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นกับเหล็กกันเลยดีกว่าก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนตบบาร์ได้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งตบบาร์กับพื้นให้ได้ตบให้ชินเลย ขั้นตอนที่สอง feeble ให้ได้ ผมบอกรัวๆเลยแล้วกันนะครับผมขั้นตอนที่สองคือเราจะต้อง front feeble ให้ได้ สองอย่างนี้ครับทำให้แน่น อย่าเพิ่งจับมารวมกันนะครับแรกๆทำให้แน่นก่อนทำสองอย่างนี้ให้ชัวร์ทำให้มันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายไปเลยนะครับผมทำให้มันชินนะครับทั้ง bar spin แล้วก็ front feeble จากนั้นครับผมเราเอาสองอย่างนี้มารวมกันนะครับเพื่อเป็น bar spin ขึ้นไปบนอุปกรณ์นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน bar spin front feeble ยังไงครับรวมย่อครับทุกคนวันนี้นะครับด่วนๆกันไปไปดูกันทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับท่า ร้อยแปด bar spin feeble นะครับผมวันนี้ก็อาจจะเอาท่าหนึ่งมาฝากทุกคนไปก่อนนะเพราะว่าเนื่องด้วยวันนี้ครับผมที่มาในวันนี้นะพอดีมีพี่จากทางสื่อนะครับผมนั่นก็คือเป็นเว็บไซต์นะครับผมซึ่งชื่อเว็บไซต์เนี่ยของพี่เขาหรือสื่อของพี่เขาเนี่ยมันยาวผมจำไม่ได้แต่เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ทางด้านล่างนี้เลยละกันนะครับผมก็ฝากเข้าไปติดตามพวกพี่ๆเขาด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่ๆเขาจะเป็นแนวแฟชั่นนะครับผมแล้วก็เขาทำแนวพวกกีฬาด้วยเข้ามาทีนี้เขาสนใจในด้านกีฬาประเภท Scooter นะครับผมก็ได้มีการสัมภาษณ์พูดคุยกันเกี่ยวกับ Scooter เนี่ยไม่เยอะหรอกเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคน เพราะว่านะครับผมตอนนี้กีฬาประเภท Scooter เนี่ยของเราเนี่ยอาจอ่าเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการสื่อหรือเป็นที่รู้จักในในแพร่หลายได้มากขึ้นเกี่ยวกับในผู้ปกครองในเด็กหลากหลายที่เขาเริ่มเข้าอยากมาเล่นแล้วนะครับผมก็คือพี่เขาก็จะเป็นสื่อกลางครับผมแชร์ตรงนี้ออกไปนะครับผมเหมือนเหมือน feel นิตยสารประมาณนั้นนะครับผมก็ฝากเข้าไปติดตามมาพวก Facebook เพจของพวกพี่ๆเขาแล้วก็เว็บไซต์ของพวกพี่ๆเขาด้วยละกันนะครับผมก็เป็นเป็นเป็นโอกาสที่ดีครับก็ต้องขอขอบคุณพวกพี่ๆเขามากด้วยนะครับที่เข้ามาถ่ายทำเกี่ยวกับประเภทกีฬา Scooter ของของพวกเรานะครับผมทำให้เป็นที่รู้จักได้ได้แพร่หลายมากขึ้นนะครับผมส่วนใครที่สนใจนะครับผมติดต่ออยากซื้อนะครับผมกับร้าน dingshop หรือร้าน One Day Scooter ของเรานะครับผมก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าติดต่อมาทางเพจได้เลยนะผมกับร้าน dingshop นะผมและ One Day Scooter ทางเพจนะครับผมและจะมีกลุ่มครับทุกคนกลุ่ม Scooter Stunt Thailand นะครับผมก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสอบทงสอบถามได้หมดทุกเรื่องเลยนะครับผมพี่ๆเขาจะมีคอยมาตอบทุกคนอยู่แล้วนะพี่ๆตอนนี้ก็เล่นเก่งกันมากๆแล้วก็มีน้องๆเล่นเก่งนะผมแววออกมาเลยนะครับอีกเยอะมากมายนะครับผมผมก็พยายามแบบดูอยู่นะครับผมชอบครับชอบสนุกดีครับแต่ละคนก็มีท่าประจำตัวของตัวเองแล้วก็มีท่าหลากหลายมาแบ่งปันทุกคนด้วยนะผมฝากติดตามด้วยนะครับผมกับ Go Scooter นะครับผมวันนี้ก็จะเป็น Scooter Trick นะผมกับ ร้อยแปด Bar Spin Feeble ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับกับท่าอะไรอีกก็ไม่รู้นะครับผมเจอกันใหม่ทุกคนกับ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ